เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังนะครับ การเป็น สว. นะฮะ การเป็น สว. นี่ มันจะแปลว่าหยังก็ตามแม่มันเถอะนะครับ สภาสูง สภาต่ำก็ว่าไปนะครับ ไอ้สภาสูงแต่ว่าสันดานต่ำนะ คนที่เป็น สว. มันต้องเป็นคนที่ให้ประชาชนเขาให้เกียรติ แล้วก็ต้องให้เกียรติประชาชนนะ เพราะว่าเจ้าของได้กินเงินภาษีของประชาชน เขาจั่งได้รับเลือกขึ้นไปเป็น สว. นะฮะ บ่ว่าสิเป็น คือเว้าง่ายว่าทุกคนนะ มึงได้เป็น สว. มึงก็ไปด่าเขานะครับ ด่า รปภ. นะ ด่า รปภ. ว่ามึงเป็นผู้นั้นผู้นี้ มึงไปอวด มึงอวดเบ่งบักทุเรียนอยู่ในขี้ตะแล มึงจักลูกนะ หัวควยนะครับ มึงจะไปด่าเขา เขาบ่ฮู้ดอกว่าพ่อกับแม่มึงเป็นไผนะ กูเว้าตรงๆ เลยนะ เขาบ่ฮู้ดอกนะครับ มึงก็ต้องลดกระจกลงให้เขา มึงก็ต้องเข้าไปนะ ในที่สถานที่แบบนั้น มึงบ่ให้เกียรติเขาเลยนะครับ มึงเป็นสภาสูงหัวควยหยังจึงเป็นสภาสูงแบบนี้นะฮะ สภาสูงแต่ว่าสันดานต่ำแบบนี้มันก็ โอ้ย เอากันบ่ได้หรอกครับ ลาออกซะครับ มึง กูเสียดายเงินประชาชน กูเสียดายเงินกูที่เจียดให้พวกมึงนะครับ ลาออกซะนะครับ สว. หัวควยพวกนี้นะครับ อย่าสิไปอยู่นะครับ ฮู้จักเจ้าของนะครับผม สันดาน เบิ่งหน้าตาแล้วก็เป็นคนมีอายุนะฮะ เป็นคนมีอายุ เป็นคนมีการศึกษาสูง แต่ว่าสันดานต่ำนะครับ